สวัสดีทุกคนนะคะ เช้าวันกินเจวันที่แปด ของปีนี้แล้ว แต่วันนี้ต้อง <laughs> ไปทำงานค่ะ ก็เลยจะถ่ายคลิปวิดีโอระหว่างทางที่จะออกไปทำงานนะคะ จากบ้านในเมืองไปที่กระทู้ ซึ่งวันนี้จะมีขบวนแห่ของศาลเจ้ากระทู้อะค่ะ เราน่าจะได้สวนทางกับขบวน ขบวนแห่พระนะคะ ที่แห่จากกระทู้เข้ามาในเมือง เป็นประจำทุกปีนะคะ ระหว่างทางก็จะมีตั้งโต๊ะนะคะ ประชาชน ก็ตั้งโต๊ะสักการะรับขบวนเทพเจ้า ที่มีความงดงาม เดี๋ยวเราก็จะได้ถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศยามเช้าของภูเก็ตในวันกินเจวันที่แปด พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เก้าที่เรากินเจ เนี่ยค่ะ เริ่มตั้งโต๊ะขบวนก็จะมีผ่านเส้นทางนี้ด้วยนะคะ ถ้าไปบ้านมดจังก็อยู่เส้นนี้ละ แต่อยู่ข้างหน้านู่น เมื่อกี้ขับรถมาละ แล้ววน วนมาดูขบวน อุ้ย ขอเลี้ยวทางนี้ก่อน เพื่อที่จะได้พาชมย่านเมืองเก่า ยามเช้าที่ยังไม่พลุกพล่านนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตรงนี้คือจะมีความหนาแน่นของรถที่มารับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมาเดินเที่ยวชมอย่างในซอยนี้ ซอยรมณี ตรงนี้จะเป็นย่านเมืองเก่า วันนี้ครึ้มฝนค่ะ ครึ้มฝน อย่าเพิ่งตกเลย ตอนนี้ขบวนแห่จะได้สะดวกสะดวก อันนี้ย่านเมืองเก่าเดี๋ยวมันจะเลี้ยวเข้าถนนถลางนะคะ ก็เริ่มมีการเตรียมต้อนรับขบวนแห่ เริ่มออกมารอชม ความงดงามของประเพณีถือศีลกินผัก ประเพณีกินเจกินผักเมืองภูเก็ต ขบวนจะผ่านถนนถลางด้วย ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะ เดี๋ยวรถคงจะต้องเลื่อนออกไป ขบวนน่าจะผ่านขากลับ น่าจะผ่านขามานี่แหละ เพราะเขาจะตรงมาจากข้างหน้าค่ะ อืม ไม่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ เพราะว่ามันก็วันเวย์ น่าจะเป็นขากลับผ่านทางนี้ เนี่ยค่ะ โอมบ้านนี้ก็ตั้งโต๊ะสวยนะคะ หมดไม่ได้ซูม ให้ดูบรรยากาศโดยรวม ถ้าติดวันหยุดนี่ ไม่พลาดแน่ที่จะมานั่งเฝ้ารับขบวนอย่างใกล้ชิด แต่วันนี้ต้องไปทำงาน เส้นนี้คือมดผ่านทุกเช้าเลย เออ ตั้งโต๊ะ รอรับขบวน เนี่ยค่ะ อืม ฝนไม่น่าจะตกแล้วดูเมฆ เมฆเริ่ม กระจายไปแล้วฟ้าเริ่มเปิด ซึ่งเท่ากับว่าจะมีความแดดนะคะ เมื่อวานมดขี่มอเตอร์ไซค์ เอ่อ ไปดักดูขบวนตาม ที่ต่างๆ คล้ำไปเลยค่ะ โดนแดด แดด เลียแขน <laughs> แขนดำ แถวนี้ก็จะเป็นย่านศาลเจ้านะคะ เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นศาลเจ้าใหญ่ ของจังหวัดภูเก็ต คือศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยที่มีขบวนแห่เมื่อวาน ก็ได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อมา แชร์ให้ชม ขบวนจะตรงมาทางนี้ค่ะ ตรงมาทางนี้แล้วก็น่าจะเลี้ยวซ้ายทางขวามือเมื่อกี้ ขอแซงนะคะ อืมเริ่มตั้งขบวน ตรงนี้ถนน ถนนนี้ จำชื่อไม่ได้แต่เลยไฟแดงนี้จะเป็นถนนวิชิตสงคราม ตรงไปจนถึงสนามกอล์ฟล็อกปาล์มสถานที่ทำงานของมดเนี่ยค่ะ เริ่มตั้ง ตั้งโต๊ะเยอะใน ถนนเส้นนี้ ตอนนี้ขบวนน่าจะออกมา ถึงแถวแถวใกล้แยกเซ็นทรัลข้างหน้าแล้วล่ะค่ะ เสียดายติดเวลาเข้างานไม่งั้นจะจอด อยากดูใกล้ๆชอบดูแห่พระมีความ คือมีความ ขลัง มีความ งดงาม ปีหนึ่งก็จะมีให้เห็น ขบวนใหญ่แบบนี้ปีละครั้ง เป็นความศรัทธา ของชาวภูเก็ตนะคะ ที่มีความงดงามจริงๆ มีโอกาสต้อง มากินเจภูเก็ตสักครั้ง จะได้เห็นขบวนแห่ น่าจะแห่เกือบ แปดวันเต็มๆ แน่ๆ วันแรกนี่จะยังไม่มีขบวนแห่ ถ้า ถ้าจำไม่ผิด จะเริ่มมีวันที่สอง ที่แต่ละศาลเจ้าก็จะมี คิวในการ แห่พระชมเมืองนะคะ โปรด ประชาชน ให้ได้รับพร ในช่วงกินเจ โอ้ ราวประทัดเยอะมาก ร้านนี้ เสียงประทัด นี่บ้านนี้ก็ประทัด อืม ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะสนุก นี่บ้านนี้ก็เตรียมราวประทัดไว้เยอะมากเลย ว้าว นี่สวยจัง นี่สวยจัง เออ มีขบวน น่าจะตามขบวนเป็นมังกรอยู่บน รถยนต์ อ๋อ นี่ราชาประดับยศตั้งโต๊ะใหญ่ อ่า ถนนเส้นนี้น่าสนุก อ่า เหมือนเห็น อ๋อ น่าจะเป็นรถที่มารอหัวขบวนอยู่หน้าสนามกีฬาสุรกุลทางขวามือ ว้าว ตรงนี้คนเยอะ ถ้าปกติมันจะมา ดูแห่พระบ้านเพื่อนตรงทางซ้ายมือนี่ แต่ปีนี้ พี่เขาอยู่ที่เชียงใหม่บ้านน้ำท่วมเลยไม่ได้ลงมา ต้องเคลียร์ที่บ้านก่อน อ่า ไฟแดง พรุ่งนี้จะเป็นขบวนแห่ ของอาร์ม จอซูกงนาคา ในวันสุดท้ายของ ประเพณีกินผักภูเก็ตนะคะ ก็ไม่ได้ดูอีกเหมือนกัน เพราะว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ ต้องเข้าออฟฟิศอีกวันหนึ่ง แต่ปีนี้ได้ดูจุยตุ๋ยจุใจมากค่ะเมื่อวานนี้ เดี๋ยว จะรีบดูคลิปแล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นแยกเซ็นทรัลแล้ว คาดว่าขบวนจะอยู่ข้างหน้าใกล้ๆ เพราะทุกปีถ้าทำงาน แล้วมันต้องสวนขบวนแห่เนี่ย ขบวนก็จะ อืม จะมองไม่เห็น โอ้ ถ้ายังไม่มาไปถึงใกล้ๆกระทู้นี่จะจอดเลยนะคะ เพราะว่าเวลายังได้อยู่ อีก สี่สิบห้า นาที วันนี้ก็ไม่แดด ถ้าเป็นแบบนี้ขบวนแห่กระทู้จะแบบ คนแห่จะสนุกมากเลย เพราะว่าไม่ไม่ร้อนมาก บางปีมีฝนนะคะ ปีนี้ก็ก็ฝนยังประปราย เพราะว่าเราอยู่ภาคใต้ ของประเทศไทยช่วงนี้ก็จะ เป็นฝน ฝนยังมีอีกถึงเดือนหน้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ฝนทั้งปีเลย แล้วก็มีเหตุการณ์น้ำท่วม เพราะว่าฝนปริมาณฝนเยอะ แล้วก็น้ำทะเลหนุน มีเหตุการณ์น้ำท่วมมดลงคลิปไว้ในช่อง ด้วย นะคะ เราก็ไปลุยน้ำกัน ขออย่าให้มีน้ำเยอะแบบนั้นอีก มันเยอะเกินไป <laughs> น้ำท่วมไม่สนุก ว้าว ปีนี้ ทางฝั่งขวา เซ็นทรัล เฟสติวัลเขาตั้งโต๊ะเยอะเลย โอ้ แต่วันนี้ขบวนยังมาไม่ถึง เซ็นทรัล ดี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  เออ จังหวะดี อ้าว มาแล้วเนี่ย หัวขบวนอยู่ อืม นั่นไง โอ้ย ทำไง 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 ทำไงจะได้ดู ขอยื่นกล้องออกมา อ้างอิงอ้างอิง
ผมได้รับความรู้มานิดหน่อยนะครับ ว่า ทางศาลเจ้า
<laughs>
จะไม่เยี่ยม
ว้าว โชคดี สวนทางกับขบวนตั๋วเหรียญ ระหว่างทางพอดีเลยค่ะ อ่า โชคดี วันนี้ได้เห็นขบวนของอ๊ามกะทู้ยัง ยังมีอยู่ตรงนี้เลย ขบวนยาวมากปีนี้ โอ้ เสียดายที่ไม่ไม่เป็นวันหยุด อุ๊ย ตุ๊กตาใครหล่น โอ้ย อ้าย เนี่ยค่ะ ตัวเหรียญใหญ่ เนี่ยเป็นขบวนส่วนใหญ่ของอ๊ามกะทู้ไว้กลาง อ้ายเป่งอ้านเป่งอ้านเป่งอ้าน โอ้ยดีใจ ได้ดูขบวนอ๊ามกะทู้ด้วย โอ้ควันประทัดคลุ้งไปหมดเลยข้างหลัง มองกระจกมองหลัง น่าสนุก ในเมืองน่าจะสนุก เดี๋ยวก็ก็จะมีแห่กลับด้วยนะคะ บางส่วน ขบวนเดินเท้าเนี่ย จาก เทศบาลกระทู้จากศาลเจ้ากระทู้ผ่านตรงนี้ไปจนถึงในเมืองไปทำพิธีที่ปลายแหลมสะพานหิน แล้วขากลับก็จะมีขบวนน่าจะเป็นขึ้นรถเพราะว่าก็ไกลอยู่นะคะ จาก จากบ้านมดมานี่ก็เก้ากิโลละมาถึงศาลเจ้า แต่ถ้าจากสะพานหินก็น่าจะบวกไปอีกประมาณกิโลประมาณสิบกิโล อ๋อ เสียดายไม่เป็นวันหยุด เทศบาลก็ตามเก็บเศษขยะเลยนะคะทำความสะอาด โอ้ยขบวนมังกรยังอยู่ข้างหลังเลย โอ้ยน่าสนุกน่าสนุก คือศาลเจ้ากระทู้เนี่ยจะเป็นศาลเจ้า ที่ ทำพิธีกินเจเป็นแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะในอดีต ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เล่าประวัติ ความเป็นมาของประเพณีถือศีลกินผัก มดก็รู้คร่าวๆรู้ไม่ได้รู้ลึกมาก เลยไม่กล้าเล่านะคะว่าความเป็นมาจริงๆจะต้องให้ ผู้ใหญ่ที่มี ความรู้เล่าให้ฟังอีกทีถึงถึงจะมาถ่ายทอดได้ แต่สิ่งที่เป็นก็คือ เป็นประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างของศาลเจ้ากระทู้เนี่ยณวันนี้ วันที่สิบตุลาวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เก้า แปด เก้าวันนี้วันที่สิบตุลานี่โอ้ยขบวนมังกรทองเฮงเฮงเฮง เอ้ยมังกรทอง เฮงเฮงเฮง อ่าศาลเจ้ากระทู้เนี่ยก็ มี พิธีถือศีลกินผักมาครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปี ตรงนี้เป็นซุ้มของเทศบาล นี่สำนักงานเทศบาลตำบลกระทู้นะคะ ที่มดทำงานอยู่ที่ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ค่ะ อำเภอกระทู้ ตำบลกระทู้ โอ้ ซุ้มสวยงามใหญ่ แต่เราจะผ่านเข้าไปตรงศาลเจ้าไม่ได้เพราะว่าช่วงกินเจเขาจะเป็นวันเวย์ เพราะว่าเปิดร้านค้า ขายอาหารเจตลอดทาง <coughs> ฉุนปะทะ <coughs> ขอโทษที เราจะเลี้ยวเข้าทางเลี่ยงไปเส้นหลังอาร์ม เลี้ยวขวา มาทำงานในหุบเขาข้างหน้านู่น วิวสวยมากเลย เดี๋ยวไว้มีจังหวะก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็มีทำคลิปช็อตไว้บ้าง ช่วงบรรยากาศฝนตกแล้วมันสวยงาม ที่สนามกอล์ฟล็อกปาล์ม และสนามเรดเมาน์เทนก็สวยมากเลย แต่ว่าออฟฟิศตึกออฟฟิศจะอยู่ที่ล็อกปาล์มก็เลย มีบางช่วงบางจังหวะเท่านั้นที่ข้ามฝั่งมาเรดเมาน์เทน ก็อยากให้ดูความงามของสนามกอล์ฟที่ภูเก็ต ในช่วงบรรยากาศต่างๆ ฝนตกก็สวยโรแมนติกนะคะ แดดออกก็สวยสว่างแบบสดใสแจ่มใส แล้วก็ช่วงครึ้มฝน มีหลากหลายบรรยากาศ ในแต่ละช่วง อยู่แถวสนามกอล์ฟก็คงจะถ่ายรูปบรรยากาศย่านนี้ค่ะ ฝากบ่อยๆ <laughs> แต่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป ตรงนี้จะเป็นบริเวณ หลังศาลเจ้านะคะ จริงๆศาลเจ้าหันหน้ามาทางนี้ จะมีช่องทาง ที่เดินเข้าตัดบ้านแถวนี้เข้าไปอยู่เคย เคย เคยมีเพื่อนพาเดิน มื้อกลางวันแล้วก็อาจจะไปกินข้าวแถวนี้ ทางขวามือนะคะ เดินไปนิดนึงก็จะเป็นศาลเจ้ากระทู้ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดกระทู้ วันนี้เห็นภูเขานะคะ ก็ถือว่าอากาศ ค่อนข้างแจ่มใส เพราะว่าถ้าวันฝนตกบางวันก็จะมีเมฆหมอก หรือมองไม่เห็นภูเขาข้างหน้าเลย แต่ละวันแต่ละฤดูกาลแตกต่างกันไป นี่ก็จะเป็นเขตบริเวณ ของสนามกอล์ฟทางขวาแล้วค่ะ วันนี้ดีใจเห็นขบวนแห่ของอ้ำกระทูด้วย เห็นเสลี่ยงเล็กเสลี่ยงใหญ่ครบ จะเลี้ยวขวาเข้าไป ก็มาถึงเร็วนะ ปกติว่าจะออกบ้านเจ็ดโมงครึ่ง แต่วันนี้อยากเจอกับขบวนแห่พระ ก็เลย ออกมาเร็วค่ะ ก็เลยได้คลิป มาให้ดู อืม มาถึงแล้ว สนามกอล์ฟล็อกปาล์ม ทางขวาก็จะเป็นเลดเมลเทนนะคะ ทางซ้ายนี่เป็นล็อกปาล์ม แต่ว่ากำลังตรงเข้าไปทางที่ ตึกสำนักงาน โอ้ย อืม ด้านซ้ายมือเป็นฟิตเนสนะคะ เซนติกไร มีสระว่ายน้ำเล็กๆแล้วทางข้างหน้าด้านซ้ายมือก็เป็นคลับเฮาส์ค่ะ จะเป็นทีออฟ ทางขวาจะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมที่นี่ดี at ภูเก็ต ที่นี่ดีกอล์ฟรีสอร์ท at ภูเก็ต ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถแล้วค่ะ ข้างหน้าแบบวิวสวยมาก โอ้วันนี้เรามาเช้า ยังไม่มีใครมาเลย เราทำงานที่ตึกนี้ค่ะ เป็นสำนักงาน จอดนี่เลย เดี๋ยวมดก็จะขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ มาถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าวัน วันนี้ตอนค่ำก็น่าจะมีคลิปมาฝากอีก จะมีพิธีโก้ยหาน ที่อัมจีตุยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ถ้ามีจังหวะก็จะถ่ายคลิปมาฝากอีกเหมือนกันนะคะ วันนี้มดก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชม อย่าลืมนะคะ ช่วยกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปให้มดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็มีจังหวะดีๆ ก็จะถ่ายคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆอีก วันนี้ก็ขอ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ไปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า มดจัง Ant's VLOG ค่ะ ไปทำงาน